สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางกำลังมองภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศอยู่ แล้วก็เห็นสัญญาณอันตราย 3 อย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกคือ มีเงินสกปรกไหลเวียนอยู่ในซอกหลืบของระบบดิจิทัล อย่างที่ 2 ค่าเงินของประเทศกำลังถูกสั่นคลอนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอย่างตลาดทองคำและสุดท้ายธุรกิจเล็ก ๆ ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจกำลังขาดเงินจนใกล้จะล้มอยู่แล้ว คำถามคือเราจะเริ่มแก้ปัญหานี้จากตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งเปิดเผยออกมา เพื่อรับมือกับทั้ง 3 ปัญหานี้ในคราวเดียวครับ
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มา นี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการมองภาพใหญ่ เหมือนกับว่าธปท.กำลังสวมบทเป็นช่างประปาของทั้งระบบเศรษฐกิจเลย คือพวกเขาไม่ได้แค่จะอัดฉีดเงินเข้าระบบนะคะ แต่กำลังไล่ซ่อมท่อที่รั่วซึมจากทุนสีเทา ปรับแรงดันน้ำไม่ให้ผันผวนเกินไปจากตลาดทองคำและที่สำคัญคือทะลวงท่อส่งน้ำเส้นเลือดใหญ่ที่อุดตัน เพื่อให้เงินทุนไหลไปถึง SME ที่กำลังจะแห้งตายอยู่แล้ว เป็นงานซ่อมโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ งั้นเรามาเริ่มจากการซ่อมท่อที่รั่วกันก่อนเลยดีกว่า ปัญหาทุนสีเทาที่พูดถึงกันเยอะๆตอนนี้ เอาจริง ๆ แล้วทำไมหน่วยงานใหญ่อย่างธปท ถึงมองไม่เห็นเส้นทางเงินพวกนี้ล่ะครับ มันไปซ่อนอยู่ตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างของกฎหมายในปัจจุบัน ลองนึกภาพแบบนี้นะคะธปท.เปรียบเสมือนตำรวจจราจร ที่อยากจะเห็นภาพรวมการจราจรบนถนนทุกเส้น เพื่อวางแผนป้องกันอุบัติเหตุ แต่กฎหมายปัจจุบันกำหนดว่า ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด หรือก็คือข้อมูลธุรกรรมที่น่าสงสัย อย่างการโอนเงินสดเกิน 2 ล้านบาทเนี่ย จะต้องถูกส่งตรงไปที่หน่วยสืบสวนคดีอาชญากรรม หรือปปงเท่านั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็เท่ากับว่าตำรวจจราจรอย่างธปท จะเห็นแค่รถที่ขับผ่านหน้าป้อมของตัวเอง แต่ไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดว่ารถคันนั้นมาจากไหนกำลังจะไปไหน หรือมีรถคันอื่นที่น่าสนใจวิ่งตามกันมาเป็นขบวนหรือเปล่าทำให้จับต้นชนปลายไม่ถูก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือจุดบอดที่ธปท.กำลังจะเข้ามาจัดการ ซึ่งแผนของเขามี2ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือการเพิ่มการมองเห็น โดยจะอาศัยอำนาจตามพรบสถาบันการเงิน แล้วก็พรบระบบการชำระเงิน เพื่อขอให้ธนาคารต่างๆ ส่งข้อมูลธุรกรรมที่เข้าข่ายต้องสงสัยมาให้ธปท.โดยตรงด้วย ไม่ใช่แค่ส่งไปปปช.ที่เดียว
ธุรกรรมที่ว่านี่หน้าตาเป็นแบบไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยค่ะ อย่างเช่น กรณีคลาสสิกเลยคือ มีเงินก้อนใหญ่มากๆ โอนเข้ามาในบัญชี แล้วไม่กี่นาทีต่อมาก็ถูกโอนออกไปจนเกือบหมด
อืม
หรือบัญชีธนาคารที่จู่ๆก็ไปปรากฏอยู่บนหน้าเว็บพนันออนไลน์ ข้อมูลพวกนี้พอมาถึงธปทเร็วขึ้น ก็จะทำให้เห็นเส้นทางการเงินที่ต่อเนื่องเป็นสาย ไม่ได้เห็นเป็นจุดๆเหมือนเมื่อก่อนทำให้การวิเคราะห์และสกัดกั้นทำได้ทันท่วงทีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
โอเคครับ นั่นคือส่วนของการมองเห็นให้ชัดขึ้น แต่ช่องทางของเงินเทาสมัยนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในธนาคารแล้วนี่ครับ พวก e-wallet ต่างๆเนี่ยแหละที่ดูจะเป็นแดนเถื่อนตัวจริงเลย มันสร้างบัญชีง่าย โอนง่ายธปทจะไปคุมพื้นที่ตรงนี้ยังไงไหวครับ
นั่นคือส่วนที่ 2 ของแผนค่ะ คือการยกระดับการกำกับดูแล ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ธนาคารพาณิชย์อีกต่อไป แต่จะขยายไปครอบคลุมผู้ให้บริการ e-wallet ตัวแทนโอนเงิน ร้านแลกเงินทั้งหมดเลย โดยเฉพาะกลุ่ม e-wallet ที่คุณพูดถึงนี่แหละค่ะ คือเป้าหมายหลักเลย
แล้วจะยกระดับยังไงครับ จะเข้มขึ้นขนาดไหน
ข้อมูลระบุชัดเจนว่าจะยกระดับการกำกับดูแลให้เทียบเท่าธนาคารเลยค่ะ
เทียบเท่าธนาคารเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่อาจจะหมายความว่าต่อไปเวลาเราไปเปิดบัญชี e-wallet ใหม่ หรือทำธุรกรรมที่ดูแปลกๆ อาจจะเจอคำถามเยอะขึ้น ต้องยืนยันตัวตนหลายชั้นขึ้น ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไปแล้วจบเหมือนเมื่อก่อน ผู้ให้บริการจะต้องทำโปรไฟล์ลูกค้าหรือ Customer Profiling เพื่อให้รู้จักพฤติกรรมการใช้เงินของลูกค้าแต่ละคนอย่างละเอียด มันอาจจะแบบว่าน่ารำคาญขึ้นนิดหน่อยสำหรับผู้ใช้อย่างเราๆ แต่มันก็คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความปลอดภัยของระบบโดยรวมค่ะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนเป็นการจัดระเบียบครั้งใหญ่เลย แต่การไล่ตามข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องอาชญากรรมใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่ามันมีจุดบอดของข้อมูลแบบเดียวกันนี้ ในอีกเรื่องที่ส่งผลกระทบกับเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนเลย
ใช่ค่ะ และการที่เรามองเห็นข้อมูลธุรกรรมได้ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องการปราบเงินเทาอย่างเดียวธปทพบว่าพวกเขามีจุดบอดคล้ายๆกันนี้ในอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งกำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้กับเสถียรภาพของค่าเงินบาทอยู่ตอนนี้ และที่น่าประหลาดใจคือ มันมาจากตลาดทองคำ
ทองคำเนี่ยนะครับ ผมนึกว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมาตลอด มันไปสร้างความผันผวนให้ค่าเงินบาทได้ยังไง
เพราะลักษณะเฉพาะของตลาดทองคำในบ้านเราค่ะ คือเราซื้อขายทองกันเป็นเงินบาท แต่ราคาทองคำในตลาดโลกมันเป็นดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเมื่อราคาทองในตลาดโลกขยับ ร้านทองในไทยก็ต้องบริหารความเสี่ยงของตัวเองไม่ให้ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งกระบวนการนี้มันบังคับให้ร้านทองต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ หรือ FX ในปริมาณมหาศาล และกิจกรรมตรงนี้เองที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุปสงค์อุปทานของเงินบาททำให้ค่าเงินเหวี่ยงขึ้นลงแรงในบางช่วงเวลาค่ะ
พอจะนึกภาพออกครับ แล้วจุดบอดที่ว่ามันอยู่ตรงไหนของกระบวนการนี้ครับ
จุดบอดมันอยู่ตรงที่ว่าปัจจุบันธปทจะเห็นข้อมูลก็ต่อเมื่อร้านทองทำธุรกรรม FX ผ่านธนาคารในประเทศเท่านั้น แต่มีธุรกรรมอีก 3 รูปแบบใหญ่ ๆ ที่ธปทมองไม่เห็นเลย คือ 1. เมื่อร้านทองรายใหญ่ ๆ ไปซื้อขายทองคำกับตลาดต่างประเทศโดยตรง 2. เมื่อเขาทำธุรกรรม FX ผ่านบริษัทในเครือของตัวเองที่ตั้งอยู่ต่างประเทศ ซึ่งมันไม่ถูกบันทึกในระบบของไทย
เดี๋ยวนะครับ และ 3 นี่ใช่เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่หรือเปล่า คือการทำธุรกรรมผ่านคริปโตเคอเรนซีหมายความว่ามีคนสามารถใช้คริปโต ซื้อขายทองคำทีละมากๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทได้โดยที่ธนาคารกลางมองไม่เห็นเลยเหรอครับ นี่มันช่องโหว่ขนาดใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ นั่นคือช่องว่างที่ 3 และเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก การพยายามบริหารจัดการค่าเงินบาท โดยที่มองไม่เห็นธุรกรรมก้อนใหญ่มหาศาลเหล่านี้ มันก็เหมือนกับการพยายามขับเครื่องบินฝ่าพายุ โดยที่อุปกรณ์วัดความเร็วลมกับมาตรวัดความสูงเสียไปครึ่งหนึ่ง คือเราเห็นข้อมูลบางอย่าง แต่เราไม่เห็นปัจจัยสำคัญที่บอกว่าความปั่นป่วนที่แท้จริงมันมาจากตรงไหน
แล้วธปทจะอุดช่องโหว่นี้ยังไงครับ จะเข้าไปห้ามการค้าทองคำเลยหรือเปล่า
เป้าหมายของเขาไม่ใช่การเข้าไปควบคุมการค้าทองคำโดยตรงค่ะ แต่เป็นการขอเข้าไปดูข้อมูลให้ครบถ้วนมากขึ้น ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับประกาศกระทรวงการคลัง เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลทั้ง 3 ส่วนที่ว่านี้ได้ เป้าหมายก็เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด จะได้วิเคราะห์ผลกระทบต่อค่าเงินบาทได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ออกมาตรการที่ตรงจุดกว่าเดิม เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอของข้อมูลจริง ๆ ค่ะ
โอเคครับพอเห็นภาพละ เราคุยกันเรื่องการอุดท่อที่รั่วจากเงินเทา การปรับแรงดันน้ำไม่ให้ผันผวนจากตลาดทองคำแต่ทั้งหมดนี้มันจะมีความหมายอะไรถ้าสุดท้ายแล้ว น้ำสะอาดสะอาดแรงดันดีๆ มันไหลไปไม่ถึงที่ที่ต้องการมันมากที่สุด ผมกำลังพูดถึงกลุ่มธุรกิจ SME ครับ
คุณชี้ประเด็นสำคัญเลยค่ะ เพราะในขณะที่ธปทกำลังซ่อมระบบท่อ อีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มคนที่กำลังจะแห้งตายอยู่จริง ๆ ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เราได้มานี่น่ากังวลมากนะคะ สินเชื่อ SME หดตัวต่อเนื่องมา 13 ไตรมาสแล้ว
13 ไตรมาสเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือยาวนานที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย ตัวเลขล่าสุดคือติดลบไปถึง 4%มันสะท้อนภาพว่า SME จำนวนมาก ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง แต่ในขณะเดียวกัน ธนาคารเองก็ไม่กล้าปล่อยกู้ เพราะกลัวความเสี่ยง กลัวหนี้เสียในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
กลายเป็นว่าต่างคนต่างกลัวจนเงินมันไม่หมุนในระบบ และทางออกที่ธปทเตรียมไว้คืออะไรครับ ได้ยินว่ามีการตั้งกองทุนเป็นแสนล้านเลยทีเดียว
ตัวเลขแสนล้านนั่นคือเป้าหมายสินเชื่อใหม่ที่จะเกิดขึ้นค่ะ แต่กลไกของมันน่าสนใจกว่านั้นธปทจะใช้งบประมาณ 20,000 ล้านบาทจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟู หรือ FIDF มาจัดตั้งกองทุนค้ำประกันสินเชื่อ SME ขึ้นมาค่ะ
กองทุนค้ำประกัน แต่เดี๋ยวนะครับ เราก็เคยเห็นมาตรการช่วยเหลือแบบนี้มาก่อนใช่ไหมเหรอครับ แล้วครั้งนี้มันจะแตกต่างออกไปได้ยังไง มีอะไรรับประกันว่าเงินก้อนนี้จะไม่ไหลไปหาแต่ลูกค้ารายเดิมๆ ที่แบงก์มองว่าปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ SME ที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ แต่มีความเสี่ยงสูงกว่า ก็ยังคงถูกปฏิเสธเหมือนเดิม
แบบให้เปล่า แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมาย และออกแบบเพื่อจูงใจอย่างชัดเจน กองทุนนี้จะเข้าไปค้ำประกันความเสี่ยงให้กับธนาคารเป็นบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้อุ้ง100%แต่เข้าไปช่วยแชร์ความเสี่ยงเพื่อให้ธนาคารใจกล้าขึ้น ที่จะปล่อยกู้ให้ธุรกิจที่อาจจะดูเสี่ยงในสายตาของเขา แต่จริง ๆ แล้วมีศักยภาพ
ถูกต้องค่ะ โดยสัดส่วนการค้ำประกันจะอยู่ที่ประมาณ 10-30%ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของ SME รายนั้นๆ การทำแบบนี้จะช่วยป้องกันสิ่งที่เรียกว่า moral hazard หรือการที่ทั้งธนาคารและผู้ประกอบการกล้าเสี่ยงเกินควร เพราะคิดว่ามีคนค้ำประกันให้ทั้งหมดอยู่แล้ว ทุกฝ่ายยังต้องรับผิดชอบในความเสี่ยงของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือการเจาะจงกลุ่มเป้าหมายค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนว่าจะเน้นไปที่กลุ่ม SME ในอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเติบโตสูง หรืออยู่ในภาคการผลิตที่สำคัญต่อประเทศ เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดให้ตรงจุดที่สุด ไม่ใช่การโปรยเงินแบบกว้างๆ แต่ไม่มีพลังพอจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
มีประโยคหนึ่งจากผู้ว่าธปทที่ผมอ่านเจอในแหล่งข่าว แล้วรู้สึกว่ามันสะท้อนความรุนแรงของปัญหานี้ได้ดีมาก ท่านใช้คำว่าปัญหา SME คือ แผลลึกของเศรษฐกิจไทยที่ไม่สามารถหายเองได้ หากไม่มีมาตรการใหม่ๆ เข้าไปช่วย
ใช่ค่ะ ประโยคนี้สำคัญมาก มันคือการยอมรับความจริงว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน กลไกตลาดเพียงอย่างเดียวมันไม่ทำงานแล้ว มันไม่สามารถแก้ปัญหาสภาพคล่องของ SME ได้ จึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือเชิงนโยบายที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเข้าไปช่วยปลดล็อก ให้เงินทุนมันหมุนเวียนลงไปถึงธุรกิจที่กำลังต้องการเลือดไปหล่อเลี้ยงจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ เราก็ได้เห็นจิ๊กซอว์3ชิ้นใหญ่ ที่ธปทกำลังค่อยๆ วาง เพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับ เริ่มตั้งแต่การไล่ปิดเส้นทางเงินเทา เพื่อสร้างความโปร่งใสในระบบท่อ การเข้าไปทำความเข้าใจและจัดการความผันผวนของค่าเงินที่มาจากตลาดทองคำเพื่อรักษาแรงดันน้ำให้คงที่ และสุดท้ายคือการทะลวงท่อส่งเลื่อนใหม่ไปให้ SME เพื่อฟื้นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่แท้จริง
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือการสร้างเสถียรภาพและความโปร่งใสให้กับระบบการเงิน เพื่อให้มันกลายเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรงพอที่เศรษฐกิจจริง ๆ จะสามารถฟื้นตัวและเติบโตต่อไปได้ เป็นการจัดการทั้งปัญหาเชิงโครงสร้างจากภายใน และรับมือกับความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกไปพร้อม ๆ กัน
แน่นอนว่าทั้งหมดนี้คือแผนการที่วางไว้บนกระดาษ แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือการนำไปปฏิบัติให้เกิดผล
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อสำหรับอนาคต ว่าเมื่อกฎระเบียบทางการเงินและการค้าทองคำเข้มงวดขึ้น พร้อมๆ กับการสนับสนุน SME ที่การมุ่งเป้าแบบเฉพาะเจาะจงเช่นนี้ มันจะส่งผลต่อภูมิทัศน์การแข่งขันในระยะยาวอย่างไร เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจระหว่างผู้เล่นรายย่อยกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่หรือไม่ และท้ายที่สุดแล้วสิ่งนั้นจะมีความหมายอย่างไรต่อผู้บริโภคและเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ทั่วไปแบบเราๆท่านๆ